มาถึงขนาดนี้แล้วควรจะบอกได้แล้วเว้ย
ไม่ได้
บอก
บอกอะไรกันวะ
บอกไม่ได้
บอก
ไม่ได้
บอก
มีอะไรก็พูดมาตรงๆเลย
ไม่
บอก
ไม่
พูด
พูดไม่ได้
ต้องบอก
ไม่
พูด
ไม่
ไอ้บอกสิ
ไม่
พูด
ไม่
ไอ้ ถ้าแกรักเพื่อนแกต้องบอก
เออใช่
เฮ้ยวิวมานั่งทำอะไรตรงนี้วะ
ไอ้ แกมาก็ดีแล้ว เราไม่เรื่องจะปรึกษา
เรื่องอะไรวะ
คือเราอะ นัดกับน้องเมย่า
ปากเหม็น แล้วไง
แกว่าไอ้ไก่มันจะโกรธเราไหมวะ
เหม็นมาก นัดสาวไว้แต่ปากโคตรเหม็น เราจะบอกมันยังไงดีวะถ้าพูดออกไป ถ้ามันอายล่ะ แล้วจะบอกมันตรงๆ แล้วมันรู้สึกโกรธล่ะ เราจะเอาไงดีวะ
ไอ้ แกคุยกับใครวะ
เออนั่นน่ะสิ ไอ้นี่ถ้าจะบ้า
กินอะไรวะ ก็ไม่ใช่นี่หรือว่าเราเหยียบขี้หมา มีไหม ก็ไม่มีนี่ แล้วมันคือกลิ่นอะไรวะ
ไม่ใช่กลิ่นขี้หมาหรอกกลิ่นปากไอ้วิว
จริงเหรอ
เออ
มันไปกินขี้มาเหรอวะปากโคตรเหม็นเลย
ไม่รู้ดิ
แล้วเราจะทำไงดีวะอ๋อเรารู้แล้วเราต้องบอกมันให้มันรู้ตัวให้ได้เฮ้ยวิว
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แกลองคิดดูนะ ถ้าเราบอกมันไปแล้วถ้ามันโกรธล่ะถ้ามันตัดเพื่อนกับเราเลยล่ะ
เออใช่ว่ะ อ๋อรู้แล้วเราต้องใช้วิธี นี่
เฮ้ย มันจะได้ผลจริงเหรอ
ไม่ลองไม่รู้ขนาดโควิดกันได้แค่เรื่องกินปากอะจิ๊บจิ๊บ พี่บิวเมื่อกี้แกคุยอะไรกับไอ้ไอวะ
เออไกด์ แกมาก็ดีแล้ว เรามีเรื่องจะสารภาพ
เรื่องเรื่องอะไรวะ
คือเราอ่ะ นัดกับน้องเมย่า เฮ้ย ทำไมแกทำหน้างั้นน่ะ แกไม่โกรธแล้วใช่ไหม ใช่ไหม ตอบมา ตอบมา ตอบมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงขอเวลานอกขอเวลานอก โอ้ เหม็นกว่าที่คิด ขนาดแมสยังกันไม่ได้ เราต้องบอกมันให้มันรู้ตัว
เฮ้ยหยุดไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ งั้นลองใช้วิธีนี้ นี่ลูกอมดับกลิ่นอาจช่วยได้
มันจะช่วยได้จริงๆเหรอ
ไม่ลองไม่รู้
เฮ้ย พวกแกสองคนคุยอะไรกันอ่ะ ไกด์ แกไม่พอใจก็บอกมาตรงๆไม่ต้องไปแอบคุยกันสองคน
เปล่าพวกเราแค่คุยกันเรื่องลูกอมดับกลิ่น
ดับกินอะไรวะ
อ๋อเราคุยกันเรื่องลูกอมรสใหม่ช่วยเพิ่มความมั่นใจนายสนไหม
เฮ้ย มันมีด้วยเหรอ เราขอสักเม็ดดิ เฮ้ย มันจะเพิ่มความมั่นใจจริงเหรอ
เออกินกินเข้าไปเถอะนะ
เฮ้ย ถ้ามันไม่ได้ผลล่ะ
เออกินกินเข้าไปเถอะนะ
เป็นไงวิวสดชื่นไหม
เออ สดชื่นซาบซ่า
เอาใหม่ ยังไม่ชัด ไหนเราพูดว่าอาสิ
อ่า
ยังไม่ชัดเท่าไหร่ขออาแบบยาวๆแบบอาแบบยาวๆเลยนะนับหนึ่งถึงสามนะ หนึ่งสองสาม แป๊บนึงแป๊บนึงขอไปเลยลูก ไอ้ลูกอมระงับกลิ่นอะไรของแกวะทำไมกลิ่นมันเป็นแบบนี้
คนนี้ไง
เฮ้ยนี่มันลูกอมรสนมนี่
เอ้าไม่ใช่ลูกอมดับกลิ่นปากเหรอ
โอ้โหจะบ้าตายทั้งกลิ่นปากทั้งกลิ่นนมทั้งเหม็นทั้งคาวโอ้ยไม่ได้ผลเลยวิธีของแกนี่
เฮ้ยแล้วแกมีวิธีดีกว่านี้เหรอ
ได้งั้นลองใช้วิธีนี้ หมากฝรั่งระงับกลิ่น
เฮ้ย มันจะได้ผลจริงเหรอ
ไม่ลองไม่รู้
เฮ้ย พวกแกแอบซุบซิบอะไรกันอะ ทำตัวมีพิรุธนะนี่
ปะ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 ไม่ได้มีอะไร
เออ ไม่มีอะไรกูไปละเฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งไป
มีอะไรอีกอ่ะ นี่ไก่ แกอย่าบอกนะ ว่าแกกำลังถ่วงเวลา
เฮ้ยอย่าเข้าใจเราผิดสิเราไม่ได้ถ่วงเวลา
เออแล้วไปไปแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวบอกว่าอย่าเพิ่งไปไง
มีอะไรอีกอ่ะ
เฮ้ยเอาไงดีวะมันกำลังจะไปแล้ว
มันก็จู่โจมเลย หนึ่งสองสามหนึ่ง
ฮะฮะ
เป็นไงล่ะน้องแบบฝรั่งเราก็กินไม่ใจเลยนี่ใจเลย
เฮ้ย
เฮ้ยไก่
เฮ้ย
เออเออเออ เออ เออ วิธีนี้ไม่จะ work เลย สงสัยต้องใช้ไอ้นี่
เออมีนี่ก็ไม่บอกใช้ตั้งแต่แรกก็สิ้นเรื่อง
ของดีต้องใช้ตอนท้ายสุดเว้ย แต่ ถ้าเราใช้วิธีนี้ มันต้องรู้ตัวสิ
เออให้มันรู้นั่นแหละดีแล้ว
เฮ้ย พวกแกถืออะไรอ่ะ ออกมาดีๆนะเราเห็นแล้ว เออวิวไม่ต้องพูด เรารู้ทุกอย่างแล้ว นี่แสดงว่าพวกแก เป็นห่วงเราใช่ไหม เราขอบใจพวกนายมากเพื่อน ดีใจมาก ที่มีพวกนายเป็นเพื่อน
อือ
รับไปสิ รู้ว่าอยู่ว่าเราลืมอะไร ของสำคัญซะด้วยนะเนี่ย โอ้ช่วงนี้โรคภัยไข้เจ็บยิ่งเยอะอยู่
นอกจากจะปากเหม็นแล้วยังโง่อีก
เออ
เฮ้ยไอ้กูว่ามาถึงเวลาที่มึงต้องบอกมันแล้วอ่ะ
ไม่ได้บอกไม่ได้
โอ้ยมาถึงขนาดนี้แล้วควรจะบอกได้แล้วเว้ย
ไม่ได้
บอก
บอกอะไรกันวะ
บอกไม่ได้
บอก
ไม่ได้
บอก
มีอะไรก็พูดมาตรงๆเลย
ไม่
บอก
ไม่
พูด
พูดไม่ได้
ต้องบอก
ไม่
พูด
ไม่
ไอ้บอกสิ
ไม่
พูด
ไม่
ไอ้ ถ้าแกรักเพื่อนแกต้องบอก
เออใช่
วิวแกปากเหม็น
แล้วไง
เหม็นมาก แต่ไอ้อะมันไม่กล้าบอกมึง
ทำไมวะ
กูกลัวกลัวมึงโกรธกลัวมึงเสียใจและที่สำคัญนะกูกลัวคนอื่นรังเกียจมึง
กูขอบคุณพวกมึงมากเพื่อน พวกมึงคือเพื่อนที่ดีที่สุดของกูเลย
หยุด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  ก่อนจะได้มา ไปแปรงฟันดูนี่ไป
มันเหม็นขนาดนั้นเหรอวะ งั้นกูไปแปรงฟันก่อนนะ บ๊ายบาย
เห็นไหมไอ้ แกบอกมันตั้งแต่แรกก็สิ้นเรื่อง
เออ